โจทย์ข้อนี้เนี่ยต้องแปล choice ให้ได้เท่านั้น ถ้าไม่ได้เนี่ยอาจจะต้องมีบุญเยอะๆในการมั่วนะฮะ เนื่องจากใน choice เนี่ยเป็น verb หมดเลย เอาครูเบิร์ตรู้ได้ไงว่าเป็น verb หมดเลยอะสังเกตจาก will ฮะ will แปลว่า จะ จะเนี่ยมันต้องตามด้วย verb ถูกไหม เช่นเราพูดภาษาไทยอะจะกินจะเดินจะนอนจะนั่ง เราจะไม่พูดว่าฉันจะ แล้วก็หยุดไป ฉันจะต้องจะตามด้วย verb ข้างหลังยังไม่มี verb เว้ย แสดงว่าใน choice เป็น verb แน่ๆ ยังไงก็ต้องแปลนะ เพราะทุกข้อคนละความหมายหมด จำฮะ deduce มันจะแปล deduce จะแปลว่า อนุมานว่า หรือลงความเห็นว่า เช่น ผู้หญิงคนนี้เขามีลูกนะ แล้วลูกเขาเนี่ยอายุ เก้าสิบ กว่าปีละ ฉันเนี่ย deduce ว่าลงความเห็นว่า ผู้หญิงคนนี้ต้องอายุร้อยกว่าปี deduce ลงความเห็นว่า deduce ลงความเห็นว่า ส่วน delegate จะแปลว่ามอบหมายงาน ฉันน่ะ delegate งานงานวันเกิดที่จะจัดให้พี่สาวให้แกทำนะ จัดเวอร์ๆวังๆแล้วกัน delegate มอบหมายงาน ส่วน dominate แปลว่าควบคุมหรือมีอิทธิพล ในพื้นที่นั้นในแวดวงนั้น dominate ควบคุมหรือมีอิทธิพล เช่น แก๊งยากุซ่า แก๊งเบิร์ดบุ๊กเนี่ยเขา dominate พื้นที่บางบอนนะ อย่าไปแหย่มกับเขานะ เขาดุมาก dominate ควบคุม มีอิทธิพล dominate ควบคุม มีอิทธิพล ส่วนคำว่า differentiate สังเกตฮะ มันมีคำว่า different อยู่ข้างใน ถ้าเป็นแค่ different ถึงแค่นี้นะ มันจะเป็น adjective แปลว่าที่แตกต่าง ที่แตกต่างจากสิ่งอื่น แต่พอเติม ate เข้าไปกลายเป็น verb เดาดิแปลว่าอะไรดี แปลว่าทำให้อะไร ทำให้แตกต่างหรือแยกออกมานั่นเอง เช่น เราต้อง differentiate ให้ดี ระหว่างข้อเท็จจริง กับสิ่งที่เธอมโนเองนะ อย่าไปคิดว่าผู้ชายรักแกทุกคนอะไรเงี้ย differentiate แยกออกมา หรือทำให้แตกต่าง มาดูโจทย์ของเราฮะ โจทย์ของเราเนี่ยบอกว่าทีม Marketing เนี่ยกำลังมองหากลยุทธ์ที่เป็นนวัตกรรมใหม่ๆ ซึ่งจะแยกแบรนด์ของเราออกจากการแข่งขันฮะ ซึ่งแยกแบรนด์ของเราแยกแยกตอบเป็น deduce ค่ะ ความจำความจำอาจจะแบบลืมเลือนกันได้ถูกไหม ไม่ใช่ฮะ ตอบเป็น differentiate ตอบเป็นข้อ D dog ฮะ แยกแบรนด์ของเราออกจากการแข่งขันฮะ จริงๆ ตรงเนี้ย competition คือการแข่งขันเนาะ บางคนถามว่าครูเบิร์ตหนูเปลี่ยนเป็น competitors ได้ไหม ได้ แยกแบรนด์ของเราออกจากคู่แข่งก็ได้ ความหมายคล้ายๆกันนะ คล้ายๆกัน ต่างกันนิดนึง ถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็น competitors competitors แปลว่าคู่แข่ง คือแยกแบรนด์ของเราออกจากคู่แข่ง อันนี้เน้นไปทางคู่แข่ง แต่ถ้าเกิดแยกแบรนด์ของเราออกจาก competition การแข่งขัน อันนี้พูดถึงตลาดกว้างๆ คือในตลาดเขามีแข่งกันอยู่ เช่น ขายมือถือเหมือนเหมือนกัน แบรนด์ของเราเนี่ยผลิตมือถือที่สามารถบินได้เงี้ย อ่ะ ก็แยกเราออกจากตลาดเลย อันนี้ก็จะกว้างๆกว่านะครับ แต่ว่าสลับกันได้นะ grammar ไม่ได้ผิดอะไร ศัพท์ในโจทย์นะฮะมีคำว่า strategies แปลว่ากลยุทธ์ innovative แปลว่าที่เป็นนวัตกรรมใหม่ๆฮะที่เป็นนวัตกรรมใหม่ๆ และ competition คือการแข่งขัน ศัพท์ใน choice ถือว่าท้าทายพอสมควร เดี๋ยวจะมี test ฮะ ทวนก่อนแล้วกันนะ A deduce แปลว่า แปลเป็นไทยให้ครูเบิร์ต deduce ลงความเห็นว่า deduce ลงความเห็นว่า delegate มอบหมายงาน delegate มอบหมายงาน dominate ควบคุมมีอิทธิพล อะไรวะ dominate ควบคุมมีอิทธิพลและ differentiate แยกออกมา differentiate แยกออกมา test นะฮะ เอาแค่ สามคำที่ครูเบิร์ตที่มันไม่ใช่ choice ถูกอะเอาแค่ สามคำนะ differentiate ทำไปแล้ว เดี๋ยวลองแปลดูนะครูเบิร์ตแปลโจทย์ให้ฟังแล้วกันนักเรียนลองเลือกในใจ เขาบอกว่า หลังจากการตรวจสอบหลักฐานที่ได้มาทั้งหมดเนี่ย นักสืบเขาก็สามารถที่จะอะไรตัวตนของคนผิดได้ culprit คือผู้ร้ายคนที่ทำผิด ก็สามารถคล้ายๆกับระบุได้ว่าคนไหนอ่ะเป็นคนทำผิดแน่ๆ ระบุก็คือสรุปได้ว่าตรงกับ deduce ฮะ ลงความเห็นได้ว่าใครอ่ะเป็นคนผิดกันแน่ identity คือตัวตน รู้ชื่อ รู้หน้าตาว่าอ่ะผิวพรรณเป็นแบบนี้หน้าตาประมาณนี้นะ ตอบเป็นข้อ A ฮะ ถัดไปข้อที่สองนะครับศัพท์สามคำเดิมนะสามคำเดิมลองตอบในใจ ผู้จัดการเนี่ยตัดสินใจว่า ตัดสินใจที่จะทำอะไร เกี่ยวกับงาน การจัดการงานสัมมนาฮะไปให้ผู้ช่วยของหล่อน แสดงว่าต้องต้องมอบหมายงานอะมอบหมายงานคือ delegate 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 assistant ก็คือผู้ช่วยนะครับถัดไปข้อที่ สาม decade คือทศวรรษหรือ สิบ ปี ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา บริษัทเนี้ยเติบโต เติบโตแล้วทำไมตลาดด้านเทคโนโลยีฮะ แสดงว่าอาจจะขายดีอ่ะ คนก็ใช้แต่ยี่ห้อนี้กันตลอดอ่ะ แสดงว่าเขา dominate dominate มีอิทธิพลในตลาดด้านเทคโนโลยี ใครจะซื้อมือถือก็ซื้อแต่ยี่ห้อนี้เลย มือถือรุ่นอื่น ยี่ห้ออื่นสู้ไม่ได้เลย สืบประมาณนั้นนะฮะ ทวนศัพท์อีกรอบหนึ่ง deduce ลงความเห็นว่า delegate มอบหมายงาน และ dominate ควบคุมหรือมีอิทธิพลจำไว้ให้แม่นฮะ